ตำนานดงพญาไฟ ย้อนหลังไปในอดีตมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีมาแล้ว ป่าดงดิบอันกว้างใหญ่ไพศาล คั่นกลางระหว่างที่ราบลุ่มภาคกลางกับที่ราบสูงภาคอีสาน นั่นคือเทือกเขาพนมดงรัก เต็มไปด้วยภยันอันตรายนานัปการ ทั้งจาก สัตว์ป่า ไข้ป่า ตลอดจนภูตผีปีศาจ และอาถรรพ์ลึกลับมากมาย ผืนป่าแห่งนี้ผู้คนจึงขนานนามว่า ดงพญาไฟ ผู้ใดเข้าไปในป่าผืนนี้ น้อยคนนักที่จะได้กลับออกมา จนเป็นที่ร่ำลือเล่าขานกันมาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย การเดินทางจากเมืองสระบุรีกับมณฑลนครราชสีมา ก็ต้องผ่านดงพญาไฟแห่งนี้ และจะใช้เกวียนก็ไม่ได้ ต้องอาศัยการเดินเท้าอย่างเดียว ต้องเดินตามสันเขาบ้าง ไหล่เขาบ้าง ลำธารบ้าง คนเดินตามปกตินั้น ตั้งแต่ตำบลแก่งคอย สระบุรี ต้องค้างคืนในป่านี้ถึงสองคืน จึงจะผ่านพ้นไปได้ ในระยะต่อมา สถานการณ์ต่างๆเริ่มดีขึ้น ในปี สองสี่สามสี่ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างทางรถไฟเชื่อมภาคกลางกับภาคอีสาน โดยตัดผ่านดงพญาไฟช่วงนี้ ทำให้วิศวกร นายช่าง และแรงงานจำนวนมาก ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างก็พาชีวิตมาสังเวยกับไข้ป่ากันเป็นจำนวนมาก ศพกองกันเป็นภูเขาเหล่ากา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสลดพระทัยยิ่งนัก ทรงโปรดเกล้าให้มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้โดยทั่วกัน พร้อมกับให้ยุติการสร้างทางรถไฟไว้เพียงเท่านี้ เมื่อพระองค์เสด็จมาทำพิธีเปิดทางรถไฟ ขณะเสด็จกลับได้ผ่านป่าใหญ่ดงดิบ ปัจจุบันคือบริเวณเขื่อนลำตะคลอง ถึงสถานีรถไฟปากช่อง ก็ได้ทรงรับสั่งถามว่า ป่านี้ชื่ออะไร ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ได้กราบบังคมทูลว่า ชื่อป่าดงพญาไฟ พระองค์ทรงรับสั่งว่า ป่านี้ชื่อฟังดูน่ากลัว จึงตรัสว่าให้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นดงพญาเย็น เพื่อความเป็นสิริมงคลและความร่มเย็นเป็นสุขของอาณาประชาราษฎร์ในวันข้างหน้า ขอย้อนไปในอดีต เมื่อราษฎรบ้านท่าชัยและบ้านท่าด่าน จังหวัดนครนายก ได้พากันขึ้นไปถากถางป่าปลูกข้าว ปลูกพริก ไม้ผล และปลูกบ้านเรือนอยู่บนยอดเขา ประมาณ สามสิบ หลังคาเรือน จนเกิดเป็นชุมชนเล็กๆขึ้น และต่อมาทางการได้ยกฐานะขึ้นเป็นตำบลเขาใหญ่ ขึ้นกับอำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกนั้น ในสมัยนั้น ปลัดจ่างนิสัยสัตว์ ชาวอำเภอเขานางบวช จังหวัดนครนายก มาดำรงตำแหน่งเป็นปลัดกองทัพ ดูแลหัวเมืองด้านทิศบูรพา ได้แก่ ปราจีนบุรี นครนายก เป็นต้น ท่านเคยผ่านมรสุมศึกสงครามกับประเทศเพื่อนบ้านมาอย่างโชกโชน ท่านมีบุคลิกที่สง่างาม สมชายชาตินักรบ เมื่อเสร็จศึกสงคราม ท่านมักออกเยี่ยมเยือนนักรบไทย ลูกหลานของท่านเสมอ ครั้งหนึ่ง ท่านได้ทราบข่าวว่า ลูกน้องของท่านไปตั้งตัวเป็นโจรอยู่บนเขาใหญ่ และเห็นลูกน้องถากถางป่าบนเขาใหญ่จนเตียนโล่ง ท่านก็เกิดความเสียใจ ท่านมีความสามารถในการปราบปรามโจรผู้ร้าย และรู้จักภูมิประเทศในแถบนี้เป็นอย่างดี มีความชำนาญในการใช้ปืนบนหลังม้า เมื่อท่านเกษียณอายุราชการ ทางการจึงขอความร่วมมือให้ท่านช่วยเหลือราชการบ้านเมืองอีกครั้ง ในการทลายซ่องโจรบนเขาใหญ่ ซึ่งมีอยู่ห้าก๊กสำคัญ ได้แก่ เสือจันทร์ เสือไซ เสือบุญมี เสือสำอาง และเสือสองพี่น้อง คือเสือเย็นกับเสือล่า แต่ก็มีกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งไม่ยอมเชื่อ ท่านจึงนัดกลุ่มโจรเพื่อเจรจา ณ ป่าหญ้าคาใกล้หนองขิง แต่ตกลงกันไม่ได้ จึงเกิดการต่อสู้กันขึ้น ปรากฏว่าหัวหน้าโจรกลุ่มนั้นถูกจับตาย และท่านได้ชักชวนชาวบ้านที่บุกรุกพื้นที่ลงจากเขาใหญ่ ท่านปลัดจ่างเป็นผู้มีวิธีการที่แยบยล จนทำให้เสือก๊กต่างๆยอมรับนับถือและปฏิบัติตาม เลิกราเป็นโจรกลับลงมายังพื้นราบ มีอยู่ครั้งหนึ่ง โจรสองพี่น้องเพียงพบหน้าท่านครั้งแรกเท่านั้น ก็ลงจากหลังม้ามากราบ แล้วพูดคุยกับท่านถึงกับยอมบวชเรียน และต่อมามีอาชีพเป็นครู นับว่าท่านปลัดจ่าง เป็นบุคคลที่มีคุณค่าต่อสังคมเป็นอย่างยิ่ง ในช่วงกรุงรัตนโกสินทร์ท่านได้รับแต่งตั้งจากทางราชการให้เป็นผู้เก็บค่าส่วยในพื้นที่นครนายก เนื่องจากขณะนั้นเมืองนครนายกเก็บค่าส่วยส่งหลวงน้อยลงทุกปี เพื่อให้เก็บค่าส่วยได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ทางราชการจึงสรรหาบุคคลมาทำหน้าที่นี้ ด้วยเหตุนี้ท่านปลัดจ่างจึงได้รับเลือกให้ทำหน้าที่ดังกล่าว เพราะท่านเป็นผู้มีฝีมือ มีความซื่อสัตย์ มีจิตใจอบอ้อมอารี กอบกับท่านเชี่ยวชาญในการรบ เคยออกปฏิบัติหน้าที่เก็บส่วยกับทางราชการ ท่านจึงมีม้าเป็นพาหนะ แต่งกายด้วยชุดสีแดง มีปืนและดาบเป็นอาวุธประจำกาย ต่อมาท่านได้สิ้นชีวิตลงด้วยพิษไข้ป่า ในวัย เจ็ดสิบห้า ปี ชาวบ้านจึงพร้อมใจกันตั้งศาลเพียงตาไว้ที่ใต้ต้นกระบกใหญ่บนเขา ใกล้โรงเรียนวัดหนองเคี่ยม จังหวัดนครนายก โดยเรียกศาลนั้นว่า ศาลเจ้าพ่อปลัดจ่าง ต่อมาหลังรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้มีการจัดตั้งป่าเขาใหญ่เป็นอุทยานแห่งชาติ ได้เกิดนิมิตถึงเจ้าผู้คุ้มครองสรรพสัตว์และผืนป่า จึงได้มีการจัดตั้งศาลเจ้าพ่อขึ้นบริเวณกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม ถนนธนรัตน์ และได้อัญเชิญดวงวิญญาณของท่านมาสิงสถิตไว้ และขนานนามว่า ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ถือว่าท่านเป็นนักอนุรักษ์ธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ ทุกปีในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม จะมีการบวงสรวงระลึกถึงพระคุณท่าน โดยเลือกเอาวันที่อัญเชิญดวงวิญญาณท่านมาอยู่ที่ศาลใหม่ นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวบนเขาใหญ่ มักจะแวะกราบไหว้ อธิษฐานขอให้เดินทางโดยปลอดภัย และขอโชคลาภจากท่านอยู่เสมอ และมักจะสมปรารถนา หรือใครเดินทางผ่านศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ก็มักจะบีบแตรทำความเคารพท่านทุกครั้ง ถิ่นสถิตของเจ้าพ่อเขาใหญ่ ก็มีอยู่ทั่วไปในบริเวณป่าเขาใหญ่ทั้งหมด และเจ้าหน้าที่รักษาป่า ตลอดจนผู้ที่ปฏิบัติงานในบริเวณนั้น ก็มักจะมากราบบูชาบนบานศาลกล่าวต่อเจ้าพ่อเขาใหญ่องค์นี้เสมอ